แหละก็เอาจริงๆหลังๆแม่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปกองไม่ได้อะไร
อืม อืมคุณแม่เครียดไหมอยู่ๆแบบว่าพิมพ์ชื่อเราตกหล่นไปนิดนึงก็กลายเป็นดราม่าเลยอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะ
อืม
ก็พูดกันนิดหน่อยเรื่องนี้แล้วก็แบบด้วยเจตนาจริงไม่ได้มีอะไรเลย
อืมแต่แม่หมูก็มีโอกาสได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับนาย
ก็ตามที่เขาชี้แจงเลยครับ จริงๆเขาไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะก็
อืม
ทักทายตลอดช่วงนั้นผมก็บินไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นปกตินะไม่ได้มีอะไร
อืม
อย่างเวลามีดราม่าน้องนายได้คุยกับคุณแม่ไหมคะ
คุยครับคุยตลอดครับคุยกันตลอด แต่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับไม่ได้มีอะไรน่าเป็น
เรา
จริงๆผมว่าก็เขาก็
เหมือนเขาเข้ามาแซว
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันน่ะเขาก็แบบมีสิทธิ์เล่นมีทำอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อืม
อย่างน้องนายรู้สึกไงบ้างคะเพราะชื่อในตัวละครเราดันไปใกล้เคียงกับเขาแล้ว
เออ
ก็เลยถูกโยงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรละครเรื่องนี้โดนเขียนมาแบบนานกว่า2-3-4 ปีที่แล้วด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ
นายพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องดราม่าแม่หมูนิดนึงที่ช่วยเราโปรโมทละครแล้วก็เจอแบบดราม่า
แม่หมูช่วยเราโปรโมทละคร
พิมพ์ชื่อตก
เออพิมพ์ชื่อตก
ที่พิมพ์ชื่อเราตก
อ๋อ ครับ
คนก็โยงไปการเมืองนิดหน่อย
อ๋อจริงๆไม่ผมว่าไม่มีอะไรมากเลยแหละก็เอาจริงๆหลังๆแม่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปกองไม่ได้อะไร
อืม อืมคุณแม่เครียดไหมอยู่ๆแบบว่าพิมพ์ชื่อเราตกหล่นไปนิดนึงก็กลายเป็นดราม่าเลยอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะ
อืม
ก็พูดกันนิดหน่อยเรื่องนี้แล้วก็แบบด้วยเจตนาจริงไม่ได้มีอะไรเลย
อืมแต่แม่หมูก็มีโอกาสได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับนาย
ก็ตามที่เขาชี้แจงเลยครับ
แต่บางคอมเมนต์แม่หมูเขาบอกว่าถ้าหมิ่นประมาทมากๆก็อาจจะดำเนินคดี
ฟ้อง
ตามคุณแม่ว่าไงตามคุณแม่
เออ ห่วงความรู้สึกคุณแม่ขนาดไหนคะนายครับ
จริงๆเขาไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะก็
อืม
ทักทายตลอดช่วงนั้นผมก็บินไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นปกตินะไม่ได้มีอะไร
อย่างเวลามีดราม่าน้องนายได้คุยกับคุณแม่ไหมคะ
คุยครับคุยตลอดครับคุยกันตลอด
อืม
แต่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงครับไม่ได้มีอะไรน่าเป็น
เราเห็นคุณพิธาเขาเข้ามาคอมเมนต์คุณแม่ด้วยกลายเป็นแบบเป็นก็เลย
ตอกย้ำดราม่าไป
ก็ไปดราม่า
จริงๆผมว่าก็ เขาก็
เหมือนเขาเข้ามาแซว
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันน่ะเขาก็แบบมีสิทธิ์เล่นมีทำอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อืม
อย่างน้องนายรู้สึกไงบ้างคะเพราะชื่อในตัวละครเราดันไปใกล้เคียงกับเขาแล้ว
เออ
ก็เลยถูกโยงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรละครเรื่องนี้โดนเขียนมาแบบนานกว่า2-3-4 ปีที่แล้วด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ
โอเค
ในเรื่องชื่อพิธาน
ค่ะ
พิธาน
พิธาน
พิธานเนาะ
อ๋อ
พิธาน
ยังไม่
ครับผมใช่ฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ